ยืนยันแล้ว realme X ห้าสิบ Pro Player ใช้หน้าจอ Super AMOLED แบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ยืนยันแล้ว realme X ห้าสิบ Pro Player ใช้หน้าจอ Super AMOLED แบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme X ห้าสิบ Pro Player เตรียมที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ใช่ไหมครับ ล่าสุดทาง Realme ก็ได้ยืนยันสเปคของหน้าจอออกมาแล้วครับ เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ คือสมาร์ทโฟนรุ่น realme X ห้าสิบ Pro Player นี้จะใช้หน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว รองรับ Refresh Rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมทั้ง เอช ดี อาร์ เท็น Plus และเพิ่มความสว่างได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย nit เลยทีเดียวครับ และใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดหกห้า เพื่อให้สมกับเป็นสมาร์ทโฟน gaming ไปเลยครับ เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับสำหรับสเปคของสมาร์ทโฟนเรือธง Realme X ห้าสิบ Pro Player ส่วนในเรื่องของราคาและฟีเจอร์อื่นเราคงต้องรอดูกันวันเปิดตัวละครับ เห็นสเปคแค่นี้แล้วก็ยังอยากได้เลยนะใช่ไหมครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ